กระทิงกระปุกเลิกกันแล้ว หลังเพจดังใบ้จุดนี้มีสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้ว เป็นที่ทราบกันดีว่าช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมามีคู่รักคนดังเลิกรากันมากมาย ทั้งด้วยเหตุผลที่ดีและเหตุผลที่ไม่ดี ซึ่งทำเอาแฟนคลับตกใจกับบางคู่ที่ความรักดูเหมือนจะหวานชื่นแต่กลับกลายเป็นขมขื่นซะงั้นแม้แต่คู่ที่คบกันมานานก็ยังเลิกกันได้ ล่าสุดเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด วี หนึ่ง ได้หย่อนคำใบ้ไว้ให้ชาวเน็ตสงสัยกันอีกแล้ว โดยระบุข้อความว่าการอวดแฟนคลั่งรักในวันนั้น น่าจะจบกันละมั้งในวันนี้เพราะเขา unfollow กันแล้ว จ้าต่อไปผัวน่าจะตอบแล้วล่ะว่า โสดครับ อีพิมพ์มีใครดีวะ และต่อมาเพจ อีป้าข้างบ้าน ก็ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อว่า จริงๆ คู่นี้มีข่าวเลิกกันตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ผู้ชายเขาไม่ตอบเรื่องนี้เพราะตอนนั้นเป็นช่วงวัดใจเผื่อปรับความเข้าใจแล้วจะดี แต่สุดท้าย ผู้หญิง unfollow แล้วแปลว่าเลิกกันขาดแล้วสินะอีป้าข้างบ้าน งานนี้ชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างพากันเดาว่าเป็นคู่ของนักแสดง กระทิงขุนณรงค์ กระปุกพลอยนิรา เมื่อเข้าไปดูในอินสตาแกรมของทั้งคู่แล้วพบว่าฝ่ายชายยังติดตามฝ่ายหญิงอยู่แต่ฝ่ายหญิงนั้นไม่ได้ติดตามฝ่ายชายแล้ว ซึ่งคู่นี้จะเลิกกันจริงๆแล้ว หรือไม่ก็ไม่สามารถคาดเดาได้คงตั้งรอคำตอบจากทั้งสองคนเอง